เรียกเสียงว้าวจากแฟนคลับได้ทันที เมื่อล่าสุดบีบีเอกนรี วชิรบรรจง ลูกสาวคนเก่งของคู่รักคนบันเทิงระดับตำนานอ๊อฟพงษ์พัฒน์และแดงธัญญาสลัดลุคผู้จัดสาวสุดมั่นสู่ลุคนางแบบเต็มตัวด้วยภาพลักษณ์ใหม่ที่ทั้งสวยหวาน และโดดเด่นสะกดทุกสายตาทำให้หลายคนถึงกับตะลึงในความแป๊ะของเธอแบบไม่ทันตั้งตัว แม้หลายคนจะคุ้นตาเธอในบทบาทเบื้องหลังของวงการบันเทิงในฐานะผู้จัดละครมือทองที่รับไม้ต่อจากครอบครัว โดยมีผลงานเด่นมาแล้วมากมายเช่นกรงกรรม ลายกินรี และล่าสุดลอจันทร์ที่เธอขึ้นแท่นเป็นผู้จัดเต็มตัวเผยให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ความสามารถ และความทุ่มเทที่ส่งต่อจากรุ่นพ่อแม่ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ แต่เมื่อบีบีเปลี่ยนโหมเข้าสู่แข่งศูนย์ด้วยสไตล์หวานเท่ปนเซ็กซี่เบาๆ ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์รัวๆว่าลุคนี้ไม่แพ้นางเอกระดับแถวหน้าเลยทีเดียวเสน่ห์เฉพาะตัวของเธอไม่ว่าจะยืนอยู่เบื้องหน้า หรือเบื้องหลังก็สามารถดึงดูดใจผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง จากภาพในโซเชียลจะเห็นได้ว่าบีบีเป็นสาวยุคใหม่ที่รู้จักบาลานซ์ชีวิตการทำงานกับไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว และครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆได้เห็นมุมใหม่ๆของเธอที่ทั้งเปล่งประกายและน่าติดตามไม่แพ้งานละคร